ตอกก็เป็นพิธีค่อยตอกให้แล้ว
ต่อไป
ได้แล้วแค่นั้นก็ได้
ไม้ทรงบาดาล
ไอ้ลูกก็ตอกให้
หมายถึงความมั่นคงหรือทำให้บ้านมั่นคง
โอเค
ถามเพิ่นน่ะผู้ก็ถึกหมองใดลูก
ผู้อยู่อาศัยร่ำรวยมั่นคง
เอาใครอีกใครอีกใครอีกยังไม่ได้
ลำดับต่อไป
ช่างอะให้ช่าง
เดี๋ยวสิยังไม่จับเลยอันดับ
ตรงนั้นบอก
ไม้ทรงบาดาลขอหนึ่งคนค่ะ
ถามเพิ่นแน่ล่ะ
คือเก่าอ่ะคือเก่าไล่มาที่เพิ่นแจกอ่ะ
นี่พ่อมานี้เสื้อสีเทา
เดี๋ยวตรงมุม
แล้วก็ต่อไป
ไป
ไม้สัก
ไม้สัก
หมายถึงความมีศักดิ์ศรีความมีเกียรติยศชื่อเสียง
ตรงกลางตรงกลาง
ต่อไป
ไม้พยุง
ไม้พยุง
นี่บอกกลางบอกค่ะ
หมายถึงการพยุงฐานะให้ดีขึ้น
นี่บอกค่ะ
ผู้อยู่อาศัยร่ำรวยขึ้น
เอาเขาหอมเลยตาไปเนี่ย
เข้าลงเลย
และลำดับที่สุดท้ายไม้กันเกลา
สองคนสองคน
ถามเพิ่นเลย สองคนสองคน แม่เองมาแม่ เอาเข่าเฮ็ดเราเป็นบ่
มา
อีกคนหนึ่งไปวางมาแม่
ออกมาทางนี้ เอาเหลืออีกคนนึงอ่ะป่ะ ไม่นะอาจารย์มาแล้ว
สีมาแม่
โอ้โหอาจารย์ย่างพูดเลยไปเอาไม้น้องคน ออกมาแล้ว
พูดพูดพูด เป็นไงย่างออกมาพี่
พยันตรายทั้งปวง กันเกลา
ตรงนี้เลยครับ
อ้าวกันเกา
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละค่ะ ตอกไปเลยจ้ะ อธิษฐานก่อน
ห้า